เผยเรื่องขนลุก ลูกบวชหน้าไฟให้พ่อ วินัย ไกรบุตรครั้งสุดท้าย ลูกชายบวชหน้าไฟให้พ่อ หนุ่ม คงกระพันส่ง วินัย ไกรบุตรครั้งสุดท้ายเล่าเรื่องขนลุกเผยคำพูดอาจารย์ไพศาลก่อนเมฆเสียชีวิตลั่นไม่มีใครอยากให้เขาตายอยากให้เขาหาย อยู่ที่เคารพการตัดสินใจผู้ป่วย จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่ม คงกระพันแสงสุริยะ เดินทางมาร่วมพิธีฌาปนกิจเมฆ วินัย ไกรบุตร อดีตพระเอกร้อยล้าน เพื่อนสนิทที่เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาหนุ่มได้ให้สัมภาษณ์อีกครั้งในวันที่ต้องส่งเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้ายและรับหน้าที่เป็นคนอ่านประวัติด้วย ก็เตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ แต่มันผ่านหลายวันแล้ว เชื่อว่าทางครอบครัวและทุกๆคนคงเริ่มทำใจได้แล้ว แม้ว่าตัวเราเองก็รู้สึกผ่อนคลายและคิดว่าพี่เมฆทำดีที่สุดแล้วไม่ต้องห่วงอะไร วันนี้ก็เป็นวันที่มาส่งเป็นครั้งสุดท้าย ก็พูดกันในครอบครัวว่าหลังจากพรุ่งนี้ไปที่บ้านคงจะเงียบเหงาเล็กน้อยก็โชคดีที่บ้านเขามีพี่น้องเยอะ ถ้ามองในแง่บวกเอก็จะเหนื่อยน้อยลงเพราะคนป่วยไม่อยู่แล้ว ทุกๆวันเขาต้องดูแลและทำหน้าที่แม่ด้วย ทำงานด้วยรับส่งลูกด้วย พอคนป่วยไม่อยู่ภาวะหนักอย่างหนึ่งมันก็หายไป เหลือแค่ทำงานกับดูแลลูกๆให้ดี ก็ให้กำลังใจเขาตลอด ต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแล้วตอนนี้ เอเขาก็เป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้ว แต่ก็กลัวจะไม่มีพื้นที่กลายเป็นว่าเขาตอบรับกลับมาก่อน จะลำบาก เพราะต้องมารอมั้งหรือเลทเวลาเรา เขาก็กังวลเรื่องนี้ เลยยังไม่กล้าใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติม เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราดูหน้างานศิลปินมาทุกคนมาด้วยใจไม่มีค่าตัว เพราะฉะนั้นทุกคนมีงานเราก็ต้องรีบจัดคิว รวมแล้วก็ประมาณ สี่สิบ ชีวิตบวกลบ โต๊ะตอนนี้เต็มหมดแล้วเพราะเรามีจำนวนจำกัดจริงๆ เพราะทางโรงเบียร์เขากำหนดมา แล้วจริงๆปริมาณคนที่โรงเบียร์ ก็เข้าอยู่แล้ว มาหน้างานก็จ่าย สามร้อย บาทแล้วเข้ามาดูได้เลย